สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายผอมซอมบี้จะพาทุกคนมาตำมะหุ่งนะจ๊ะ ตำมะละกอกันจ้า กระเทียมก่อนนะจ๊ะ แล้วก็พริกจ้าทุกคน ใส่ไปเลย โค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 ให้เข้ากัน แล้วก็เติม ผงนัวผงนัวใส่เข้าไปนะคะ นี่จ้าใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่รสดีไปนิดนึงทุกคน จะอร่อย ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปนะจ๊ะ แล้วก็นี่ทุกคนมะอึกนะคะทุกคน ใส่มะอึกเข้าไปด้วย จะอร่อยแซ่บ แทนมะเขือเทศนะคะทุกคน มะเขือเทศไม่ต้องใส่ใส่มะอึกเข้าไปก็อร่อยแล้วจ้า ตำมะละกอ จ้า แล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปนะคะทุกคน ตามด้วยมะนาว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า ตำปูไอ้ตำปลาร้านะคะทุกคน แซ่บ แซ่บนัว แล้วก็ใส่มะกอลงไปนะทุกคน แล้วก็โคเรโคเลโคเลให้ทั่วทั่ว โอ้หอมเชียวทุกคน รับประกันความอร่อย หอมจัด หอมปลาร้า ดูชิมก่อนนะคะทุกคน ชิมก่อน อืม อร่อยอ่ะ นี่จ้าเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วไปกินด้วยกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า